สวัสดีครับเพื่อนๆอีกหนึ่งช่องทางในการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับกับ Line Shopping ในคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Line กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเปิดแอปพลิเคชัน Line มาเสร็จแล้วนะครับไปที่หน้า Home นะครับหน้าแรกนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูด้านบนนะครับมันจะมีคำว่า Line Shopping นะครับเพื่อที่จะซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับมันก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่สไลด์เลื่อนหรือว่าจะพิมพ์ค้นหาสินค้าที่เราต้องการจะเลือกซื้อได้นะครับเพราะมีสินค้าหลายรูปแบบหลายรายการเลยนะครับราคาก็ไม่ต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆเท่าไหร่นะครับแต่จุดเด่นที่ผมชอบก็คือมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับเกี่ยวกับคำสั่งซื้อนั่นเองนะครับก็เลื่อนไปหาสินค้าที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วเราก็แตะไปที่สินค้าที่เราต้องการจะดูนั่นเองนะครับยกตัวอย่างผมจะแตะไปที่สินค้าตัวนี้กันแล้วกันเนาะเพื่อนๆก็เข้าไปอ่านในรายละเอียดราคานะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับถ้าหากเพื่อนๆถูกใจนะครับมันจะมีปุ่มคำว่าเพิ่มลงรถเข็นนะฮะตรงนี้เนาะเพื่อนๆก็แตะตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มไปในตะกร้าของเรานั่นเองนะครับหรือว่าในรถเข็นของเรานะโอเคนะครับสินค้าถูกเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เพื่อนๆมองที่ด้านบนนะครับตรงรถเข็นของเราอยู่ตรงนี้นะรถเข็นของเราอยู่ตรงนี้ให้เราแตะตรงนี้เข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปดูในรถเข็นของเราว่าเรามีอะไรบ้างไว้ในรถเข็นนะ ทีนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สไลด์เลื่อนเพื่อเลือกสินค้าที่เราต้องการจะซื้อก่อนอันดับแรก บางคนอาจจะใส่ไว้ในรถเข็นเยอะๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลังก็ได้เนาะก็มาแตะสินค้าที่เราต้องการจะสั่งซื้อได้เลยนะครับแตะปุ๊บตรงนี้เนาะแล้วมันจะมีคำว่าซื้อเลยอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็เราก็มาแตะที่คำว่าซื้อเลยที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากมีส่วนลดเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้รับส่วนลดก็สามารถที่จะมาใช้ส่วนลดในหน้านี้ได้นะครับแต่ที่ปุ่มซื้อเลยนะครับถ้าไม่มีส่วนลดก็แตะตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ซื้อครั้งแรกนะครับเขาจะให้เราเพิ่มที่อยู่เข้าไปก่อนเนาะเพื่อเขาจะได้ส่งสินค้าไปตามที่อยู่ของเราได้นะครับแต่ใครมีการสั่งซื้อไปครั้งแรกแล้วก็เพิ่มครั้งเดียวนะตรงนี้มันจะมีมีปุ่มเพิ่มที่อยู่เนี่ยก็ให้เพื่อนๆแตะคำว่าเพิ่มที่อยู่เข้าไปก่อนนะครับในขั้นตอนถัดมานะครับเลื่อนลงมาก็จะมีตัวเลือกการจะส่งนะครับก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับถ้าไม่มีตัวเลือกเราก็แตะตัวเลือกเดียวที่เขามีนั่นแหละแตะเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับวิธีการชำระเงินนะครับเขาจะให้เราโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับเห็นไหมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับถ้ามีส่วนลดก็อย่าลืมนะครับก็ใส่รหัสส่วนลดด้วยนะครับแตะไปที่ใช้ส่วนลดตรงนี้นะครับถ้ามีส่วนลดนะครับแตะเข้าไปดูได้นะครับไม่มีก็กดปิดไปเนาะเสร็จแล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนไปที่ด้านล่างนะครับจะดูว่าราคาที่เราจะต้องชำระบวกค่าส่งเป็นเท่าไหร่นะดูตรงนี้เสร็จแล้วก็มันจะมีปุ่มคำว่าสั่งซื้อสินค้าให้เพื่อนๆเนี่ยแตะตรงนี้เข้าไปได้เลยเนาะแตะที่ปุ่มคำว่าสั่งซื้อสินค้าได้เลยครับ โอเคทีนี้มันก็เพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน Line โดยอัตโนมัตินะครับเพื่อที่เขาจะส่งข้อความแจ้งเตือนเรานะครับเวลามีการสถานะอัปเดตต่างๆนะครับยืนยันการสั่งซื้อสำเร็จเดี๋ยวเขาจะส่งมาแจ้งเตือนมาที่ Line เหมือนที่ต้นคลิปที่ผมบอกนั่นเองนะครับว่าเขาจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Line นั่นเองนะครับสะดวกดีเนาะวิธีการชำระก็คือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกให้อยู่ตรงนี้เนาะทีนี้เพื่อนๆก็เลื่อนดูนะครับมันจะมีหมายเลขบัญชีธนาคารของร้านค้าอยู่ตรงนี้นะเราจะต้องโอนโอนไปที่บัญชีธนาคารของทางร้านค้านะครับก็จะมีชื่อนามสกุลของผู้รับแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับทีนี้เพื่อนๆก็ไปทำการโอนเงินตามหมายเลขบัญชีนี้นั่นเองนะครับเมื่อโอนเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องแนบสลิปหลักฐานการโอนเงินไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะมีคำว่า บวกแนบสลิปที่อยู่ด้านล่างตรงตรงกลางๆนะเห็นไหมก็ไปขั้นตอนในการโอนเงินโอเคนะครับพอโอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในขั้นตอนถัดมาคือแนบสลิปที่เราโอนไปนะครับอย่าลืมตรวจสอบชื่อนามสกุลนะครับอ๋อแล้วก็ในส่วนบัญชีธนาคารให้ตรงกันด้วยนะครับทีนี้มาขั้นตอนสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับต้องแนบหลักฐานการโอนด้วยนะแล้วก็แตะปุ่มแนบสลิปตรงนี้นะครับทีนี้เพื่อนๆก็ไปเอารูปสลิปที่เราได้ทำการโอนไปที่เรียบร้อยนะครับแตะมาแล้วเราก็ทำการอัปโหลดรูปภาพเพื่อที่จะยืนยันการโอนเงินนั่นเองนะครับโอเคนะครับทีนี้สลิปมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะเพื่อนๆนะเราก็ทำการเลื่อนสไลด์มาที่ด้านล่างนะครับโอเคเนาะราคาถูกต้องจำนวนถูกต้องวันที่เวลานะครับแจ้งการชำระเงินนะครับจะปุ่มอยู่ตรงนี้นะให้เราแตะตรงนี้เข้าไปนะครับคำสั่งซื้อสำเร็จเพื่อนๆเห็นไหมด้านบนเห็นไหมคำสั่งซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับเราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปดูที่แอปพลิเคชัน Line นะครับวิธีเช็คนั่นก็คือให้เพื่อนๆนะครับไปที่ Line Shopping เหมือนเดิมนะครับเช็คสถานะนะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่ด้านล่างนะครับตรงคำว่า my my ก็คือตัวฉันนี่แหละคำว่าฉันเนาะตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับด้านบนนะครับการซื้อของฉันหรือว่าออเดอร์ของฉันที่อยู่ตรงนี้นะครับให้เราแตะตรงนี้เข้าไปนะครับนี่คือสินค้าที่เราสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นะครับเรามาดูรายละเอียดอัปเดตตรงนี้ได้นะครับหากเพื่อนๆต้องการจะมาเช็คสถานะสินค้าให้มาดูตรงนี้นะครับหลังจากที่เขาตรวจสอบเรียบร้อยเนาะเขาก็จะมีข้อความแจ้งมาทางแอปพลิเคชัน Line นะครับแล้วเราก็รอรับสินค้ากันได้เลยนั่นเองนะครับผมเราไปใช้งานกันดูนะครับกับการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับทำได้ง่ายๆไม่ยากนะครับลองไปใช้งานกันดูครับ